Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนประโยคนะคะ เกี่ยวกับการบอกลำดับที่นะคะ การบอกวันที่นะคะ แล้วก็เดือนนะคะะเรามาดูนะคะหัวข้อค่ะ Write the sentence Write the sentence เขียนประโยคนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขียนเลข สิบห้า นะคะ July แบบนี้นะคะ fifteen July นะคะ แล้วก็เขียนเท่ากับค่ะ ใส่ is on the fifteenth of July ฝึกอ่านนะคะ is on the fifteenth of July ก็คือมันเป็นวันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า ตัวย่อก็คือ th นะคะ ในเดือน July ก็คือกรกฎาคมค่ะ ข้อ สอง ค่ะ ใส่ nine February เขียนแบบนี้นะคะ เท่ากับ is อย่าลืม question อ่าอย่าลืมอ่าเครื่องหมาย apostrophe ด้วยนะคะ is on the ninth of February is on the ninth of February it แปลว่ามัน มันคือวันที่ เก้า นะคะ ใส่ th นะคะอ่า of ก็คือเป็นวันที่ เก้า เดือน February ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ สาม เขียน twenty-third September แบบนี้นะคะ is on the twenty-third of September is on the twenty-third of September มันคือวันที่ ยี่สิบสาม สาม นะคะ สาม rd เราใส่ rd ข้างบน แล้วก็เขียนแบบนี้ค่ะ of September September คือเดือนกันยายน มันคือวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกันยายนค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ สี่ นะคะอ่า two ใส่ใส่หมายเลข สอง ค่ะ second นะคะ August นะคะ second August แบบนี้นะคะ วันที่ สอง สิงหาค่ะ is on the second second สอง nd ใส่ nd ข้างบน of August is on the second of August มันคือวันที่ สอง เดือน August คือเดือนสิงหาคมค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ ห้า ใส่นะคะ thirty-first March แบบนี้นะคะ is on the thirty-first of March is on the thirty-first of March มันคือวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง st นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยค ห้า ข้อแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจบประโยคใส่จุด full stop ให้ครบทุกข้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.